การค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่สำคัญในประเทศไทยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ละชิ้นตัวอย่างล้วนมีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติความเป็นมาของโลกและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลก ซากดึกดำบรรพ์จึงถือเป็นสมบัติของแผ่นดินที่ควรอนุรักษ์ไว้ การศึกษาวิจัยอนุรักษ์คุ้มครองและบริหารจัดการแหล่งซากดึกดำบรรพ์และซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้ เป็นการดำเนินงานที่สนองเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการประกาศขึ้นทะเบียนแหล่งซากดึกดำบรรพ์และซากดึกดำบรรพ์ รวมถึงการประกาศขึ้นทะเบียนซากดึกดำบรรพ์ขึ้นทะเบียนสมบัติชาติ เพื่อปกป้องคุ้มครองไม่ให้มรดกทางธรรมชาติที่มีคุณค่าเหล่านี้ ต้องเสื่อมสลายหายไปตามกาลเวลา และเป็นสมบัติของแผ่นดินให้อนุชนรุ่นหลังสืบไป จากทรัพย์ในดินสู่สมบัติของชาติ กรมทรัพยากรธรณีได้รวบรวมเรื่องราวการทำงานและภารกิจด้านการคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ โดยรวบรวมข้อมูลจากซากดึกดำบรรพ์ที่ขึ้นทะเบียนสมบัติชาติจากทั้งหมด
จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ชิ้น
ที่ได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว และทำการคัดเลือกซากดึกดำบรรพ์ขึ้นทะเบียนสมบัติชาติเพียงจำนวน เจ็ดสิบสอง ชิ้น ซึ่งเป็นจำนวนตัวเลขเดียวกันกับพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรูปแบบหนังสือภาพที่มีความถูกต้องตามหลักวิชาการ ที่มีชื่อว่า หนังสือซากดึกดำบรรพ์ขึ้นทะเบียนสมบัติชาติ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้นักวิชาการนักเรียนนักศึกษานักวิจัย และผู้ที่สนใจสามารถอ่านหนังสือในรูปแบบออนไลน์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อกรมทรัพยากรธรณีได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้